ผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลสนาม มหาวิทยาลัยทักษิณ ณ สำนักส่งเสริมบริการวิชาการและภูมิปัญญาชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยทักษิณ โดยสำนักส่งเสริมการบริการวิชาการและภูมิปัญญาชุมชน ร่วมกับกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กระทรวงสาธารณสุข และจังหวัดพัทลุง จัดตั้งโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยทักษิณ ชื่อว่า ศูนย์น้ำใจคนเมืองลุง ณ สำนักส่งเสริมการบริการวิชาการและภูมิปัญญาชุมชน ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มีขนาดจำนวน 350 เตียง มีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาภาระหลักในการรองรับผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากโรงพยาบาลหลักของจังหวัดพัทลุง มีการแบ่งพื้นที่ในการดำเนินงาน 3 โซน คือ โซนที่ 1 อาคารผู้ป่วยติดเชื้อ โซนที่ 2 สำนักงาน และโซนที่ 3 รับบริจาคสิ่งของ มีการแถลงข่าวการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยทักษิณ ชื่อว่าศูนย์น้ำใจคนเมืองลุง เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2564 และมีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. รับผู้ติดเชื้อรอบแรกเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2564 จำนวน 5 คน และข้อมูลณวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 มีผู้ติดเชื้อสะสม 107 คน จำหน่ายย้ายไปสะสม 21 คน จำนวนผู้ติดเชื้อคงเหลือ 86 คน และจำนวนเตียงคงเหลือ 264 เตียง 2. เปิดบัญชีรับบริจาค ชื่อบัญชี อว.ส่วนหน้าพัทลุงร่วมใจ สู้ภัยโควิด -19 เลขที่บัญชี 02 036 284 4293 เพื่อจัดซื้อเจล สเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาสำหรับประชาชน และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับโรงพยาบาลสนามจังหวัดพัทลุง และการรวมน้ำใจสู้ภัยโควิด -19 3. ผลิตสเปรย์แอลกอฮอล์ TSU แอลกอฮอล์สเปรย์สูตรผสมสมุนไพรพื้นบ้านสำหรับแจกจ่ายให้กับประชาชน ข้อมูลณวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 มีการผลิตสเปรย์แอลกอฮอล์ TSU แอลกอฮอล์สเปรย์ไปแล้วจำนวน 10,000 ชิ้น 4. นำเสนอข้อมูลสภาพความเป็นอยู่ เช่น ข้อความและรูปภาพที่ได้จากการสัมภาษณ์ผู้ติดเชื้อ และเข้ากักตัวในโรงพยาบาลสนาม มหาวิทยาลัยทักษิณ มาเล่าผ่าน Facebook Fanpage We TSU ในหัวข้อ เรื่องเล่าจากโรงพยาบาลสนาม เพื่อคลายความกังวล รวมถึงการส่งกำลังใจให้กับผู้ติดเชื้อ ญาติผู้ติดเชื้อ และประชาชนทั่วไปโดยรอบพื้นที่ตั้งโรงพยาบาลสนาม มหาวิทยาลัยทักษิณ